ตั้งแต่วันแรกที่นัทแนะนำให้พี่แอนใส่กางเกง Argentee พี่แอนรู้สึกไงอะสีอะไรเป็นสีโปรดของพี่แอนที่รู้สึกว่าหยิบมาใส่ตลอดเวลาและใช้บ่อยตลอดเวลา
ลูกค้าถามมาเยอะเลย ราคา 3,700 คุ้มไหม
นัดว่านะพี่แอนเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่นัทแนะนำให้พี่แอนใส่กางเกง Argentee พี่แอนรู้สึกไงอะ
แหมขอเปิดแว่นนึง <laughs> คุ้มมากจะบอกว่าใส่จริงๆ กางเกงตัวเนี้ยใส่มา2 ปีแล้ว ทรงไม่เสียเลย แล้วก็ดูนะ มันก็ยังกระชับอยู่อะเป๊ะอยู่อะปกติแล้วเนี่ยกางเกงทั่วไปอะค่ะ ใส่เนี่ยไม่ถึงปีอะทรงมันก็เสียแล้ว เราเจอปัญหาเนี้ยบ่อยๆเลย แต่กางเกงตัวเนี้ย2 ปีทรงยังสวย แล้วจะบอกว่าใส่ทุกอาทิตย์เลย เพราะว่างานเยอะไงก็ต้องใส่กางเกง สมัยก่อนนะมีความคิดว่ากางเกงแพงๆกางเกงที่มีราคาเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้เหมือนใส่ในงานสำคัญ แต่พอเราใส่กางเกงตัวนี้ทุกคนบอกว่าเอ้ยเราดูดีอะเราก็มีความคิดที่เปลี่ยนใหม่ว่าทำไมเราจะต้องนานๆสวยที เราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราก็ใส่บ่อยเลย2 ปีละใส่ทุกอาทิตย์คิดดู
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แอนบอกว่าความคุ้มค่าของเขาเนี่ยค่ะมันเกินราคาที่พี่แอนจ่ายไปถูกไหม
ใช่ใส่แล้วมันดูแพงมันดูดี คือมันคลาสสิกอะค่ะ แล้วเราทำงานเนี่ยเราต้องพบปะผู้คนอย่างน้อยเราต้องได้ลุคมืออาชีพ อันนี้สำคัญมากลุคมืออาชีพน่าเชื่อถือ เราต้องแพงอะเราพูดอะไรเราขายโปรเจกต์อะเราต้องดูดีไงคะถึงแม้ว่าเราจะตื่นไม่ทันตื่นสายบ้างเราใส่อะไรเอาข้างบนมา match เนี่ยได้หมดก็เลยมีทุกสีแล้วค่ะ
สีอะไรเป็นสีโปรดของพี่แอนที่รู้สึกว่าหยิบมาใส่ตลอดเวลาและใช้บ่อยตลอดเวลา
ใช้บ่อยจริงๆเลยอ่ะชอบสีครีม เพราะว่าสีครีมอ่ะดูแพงดูขาวดูสว่างอ่ะดูนัวดู soft ๆเบาๆเข้ากับท่อนบนได้ทุกสีเลยค่ะ